ครับก็สวัสดียามเช้าครับ วันที่ แปด เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พามาชมลุยแตนเช่นเคยครับ คันนี้เป็นต่อใหม่นะครับ เปิดข้างสามทิศ สามเปิดข้างสามทิศครับต่อใหม่ กำลังไล่เก็บรายละเอียดอยู่ คันนี้น่าจะทำสีน้ำเงินนะครับ ช่วงล่างเป็นของมิตซูครับ มิตซูไซโคนหรือมิตซู แอล สองร้อย ครับ คันนี้เป็นสตาร์ท ไดสตาร์ท แล้วก็ไดชาร์จ แล้วก็พวงมาลัย power ด้วย เป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ครับคันนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ มีหลังคานะครับคันนี้ ท้ายมิตซูครับ มิตซูมันจะแหนบใหญ่ๆหน่อยนะ แหนบมันจะกว้าง แล้วก็นี่ครับ มีมาใหม่คันหนึ่งครับ ทีเด็ดครับ อ่า ร้อยสี่สิบพาร์ทครับ สตาร์ทมือด้วย เครื่องยังสดๆอยู่เลย หนึ่งพันชั่วโมง คันนี้มีอะไรบ้าง มาดู คันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow โอ้ แหนบหนาครับ ไม่ผุเลยนะครับรถคันนี้สวยครับ เพลาลอยด้วยนะครับคันนี้ เป็นเพลาลอย ยางเอ่อ เอ็กซ์ ซี ดี Michelin เป็นโอ้คันนี้จะคอกสูงหน่อยนะครับ สูงมากครับ เปิดข้างสามทิศเหมือนเดิมครับ เพลาลอยแหนบหนาๆเลยครับพี่น้อง สี่ห้าตันนี่สบายๆครับรุ่นนี้ เครื่องสิบสี่เกียร์สโลว์ คัดซี ดามบนดามล่างให้เรียบร้อยครับ เป็นคันเกียร์ slow นะครับ อันนี้เป็น high อันนี้เป็น low นี่เป็นเกียร์เดินหน้า เครื่องสวยจริงครับ ร้อยสี่สิบพาร์ทครับ เครื่องยังสวยๆอยู่เลย แต่ไม่ได้ยังไม่ได้ล้างนะครับพอดีเพิ่งเอามา